ก็จะไปต่อกันที่ไอตัวสูบหมุนกันนะครับ กระดานหมุน ต้องการกบแปดดาว
บอกอีสานว่าเจ้านางน้อยบ่เห็นเลย <laughs> เจ้านางน้อยว่ามันเขียดเจ้าหน้าน้อย
เอาหนังยังน่ะ โอ้กบ
มันกบดิโอนะ
ดีโอนะเรียบร้อยกูได้ โอ้โหเบิร์นสี่ตัว ดวงกูไม่ไม่ได้เดียวนี่หว่า อู้สิบตัวสิบตัวโอ้บอได้ คลิปนี้เป็นพยาน โอ้ได้แต่หนึ่งตัวเนาะ
บ่ว่าชาติใด ข้อยสิบ่ขอหัก
ที่หมุนมันล็อกนี่หว่า เกลือ โอ้หนึ่งหมื่นถือว่าได้อยู่ ขอแค่จะได้ขนนกก็พอ โอ้ไม่รู้จะพูดมันยังไงวะโอ้ได้จนได้โอ้
น้องเก่ง
สองครั้งในรังเพลิง เอ้ยกบกบ ดีโอนา คือบ่ได้ แต่ผมต้องไปตามล่าไอตัวนี้ต่อนะครับดาวินซี่ กี่กี่ครั้งวะ
คุณแม่หลบก่อนนะคะหลบก่อนค่ะหลบก่อนค่ะ
ห้าครั้ง ขอเถอะมันต้องมาให้กูเถอะนะ
ออกไปก่อน
จงมา
เคลียร์ footage เสร็จแล้วก็สื่อมาเล่นกับ
จงมา
วี อาร์ ได้ค่ะ
จงมาไม่มาเลย สุดท้ายนี้โอ้โหเรียบร้อยปิดคลิป